ก็เข้ามาสู่ครับต่อเนื่องกับซีรีส์ที่พูดถึง Developer นะครับ อี พี นี้ก็จะพูดถึง Grand Unity Development ครับพี่โบครับ
อา ในมุมมองของผม ผมเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ Grand Unity เนี่ย
ครับ
ผมว่าตอนยุคแรกๆเนี่ย เขายังหาจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองไม่ค่อยชัดเลยนะ เขาพัฒนาตามทำเลที่เป็นชุมชนนะครับ เอ่อ ไม่ได้เด่นเรื่องทำเลไม่ได้อยู่ใกล้รถไฟฟ้าอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับ
ครับครับ อืม
แต่ลึกๆในรายละเอียดอะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาพยายามเป็น developer ที่พยายามทำของดีในราคาที่ไม่สูงมากนัก แต่ว่ามันขาดจุดขายจุดเด่นอะไรบางอย่างไป
อืมอืมครับ
ส่วนกลางจะเด่นไหม ทำเลจะเด่นที่สุดไหม
อืมอืม
ผมกลับรู้สึกว่าไม่ค่อย มัน มัน มันเหมือนแบบอยู่ตรงกลางพอดี พอดีเลยอะ แล้วก็ความต่อเนื่องเขาอาจจะไม่ได้มีมากนัก
ครับ
เขาอาจจะทยอยทยอยมาในทำเลที่เป็นชุมชนชุมชนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดังนั้นความโดดเด่นของเขาอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของราคา
อืมอืม
เรื่องของที่มันเข้าถึงคนในกลุ่มมากได้ ดังนั้นถ้าจะมองในภาพใหญ่มันยังไม่เห็นภาพเนาะ
อืม
แล้วต้นมีมุมมองว่าไงบ้าง
ครับ ครับก็จริงๆในสมัยก่อนเนี่ยภาพที่เราในฐานะที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศคนหนึ่งหาคอนโดนะครับผม
ตอนยังเป็นมนุษย์ออฟฟิศถูกไหม ตอนยังเป็นมนุษย์ออฟฟิศ
อ่าเป็นมนุษย์ออฟฟิศเราก็จะชอบมากอยู่แบรนด์นึงที่ดูน่าสนใจคือ Udelite นะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นคอนโดที่เฮ้ยราคาไม่แพงนะครับ
อา ครับ
แล้วก็เวลาเราไปดูเนี่ยเราก็จะดูห้องเนี่ยจากห้องตัวอย่างเนี่ยดูวิธีการจัดสรรฟังก์ชันบางอย่างที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจผมเคยเห็นสมัยที่เป็นเป็นการ
อืม อืม
Udelite โครงการหนึ่งนะครับเป็นโต๊ะที่มันเหมือนเป็น multi-function ฝั่งหนึ่งก็นั่งเป็นโซฟาได้อีกฝั่งหนึ่งนั่งกินข้าวได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นต้นแบบของปัจจุบันนี้ที่เขาทำมาเป็นลักษณะฟังก์ชันภายในห้องที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มัน
อา อืม
adaptive furniture ปรับฟังก์ชันได้อะไรเงี้ยนะผมเห็น
แปลว่าเขาเด่นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตอนที่ต้นเคยเห็นมาอืม
เออผมว่าครับ ในเรื่องการใช่ใช่อันนั้นที่ผมที่ผมชอบเพียงแต่ว่าโอเคไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของดีไซน์หรือว่าอะไรน่าสนใจนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ก็จับได้ไม่ชัดว่ามันจะเน้นจุดไหนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เห็นยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านไปในช่วงที่ผ่านมาในช่วงปัจจุบันนี้นะปี
อืม
สองสาม ปี
ครับ
นะมีคอนโดแบรนด์ใหม่ๆนะครับใช้ชื่อที่มันดูแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรละเมียดละไมอ่าขึ้นมามากขึ้นนะครับก็มีชื่อที่มันเน้นกับสีสันอาจจะเป็นอ่ะอย่างเดลาพีซนะครับเซียร่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นการสร้างแบบนั้นแต่ก็อย่างที่พี่โวพูดเหมือนกันคือว่าเมื่อมันขาด
อืม แตกต่างโดดเด่นขึ้นมา อืม อา
story ที่มันปูขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมันก็เลยกลายเห็นว่ามันเป็นช่วงที่เขาทำอะไรขึ้นมานะฮะแต่ว่าถ้าถามว่า
อืม มันเหมือนมันเหมือนเป็นการรับรู้เป็นทำเล ๆ ไป แล้วมันไม่ได้ต่อเนื่องมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตกลง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
De La Piste หน้าตาเป็นยังไง แต่ละแบรนด์เขามัน
ฮะ
มันดูไม่ ไม่ค่อยชัด ถูกไหมต้น
แล้วไม่ได้ทำต่อเนื่องด้วยซึ่งซึ่งซึ่งอย่างเดลพิสก็ทำโครงการเดียวแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างบางอย่างที่เขาพยายามทำอย่างเซียร่าเนี่ยผมก็ยังอยากเห็นความต่อเนื่องแบบนั้นเนาะเพื่อให้คนได้รู้สึกว่าได้สัมผัสแล้วก็มี
ครับ อืม อือ ๆ ๆ ๆ
experience ที่จำว่าเออนี่แหละคือความเป็น Grand Unity นะครับการอยู่อาศัยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่โบ
อืม แต่สิ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้ตั้งแต่สมัย Grand Unity สมัย เอ่อ ยู ดี Light สมัยแบบที่เติบโตมาเป็นแบรนด์ต่างๆ
ครับ
เราจะรู้สึกเลยว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปอ่ะ เรารู้สึกคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้นะ อ่ะมี
อืมอืมใช่ใช่
feeling นี้ถูกปะ มันเหมือนแบบ positioning ของเขาอ่ะ เขาตอบโจทย์ความคุ้มค่ากับราคาของคนคนกลุ่มมากอะหมู่มากอะนะครับ
ครับ อืม อืม คือโดยเขาเรียกว่าเขาทำโดยที่มันไม่ออกตะโกนมากครับ บางอันเช่น
อา
ถ้าสมมติบางอันมันจะรู้สึกว่ามันตะโกนออกมาเลยเช่นเฮ้ยนี่ดีไซน์สวย
ใช่ๆๆๆๆใช่
อันนี้มันอันนี้มันจะรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาในการเข้าใจกับมันนิดนึงไปสัมผัสมันนิดนึงแล้วก็จะรู้สึกว่า อ๋อ เออ มันมันเพื่อที่จะบอกสิ่งนี้ประมาณนั้น
ผมยกชอบประโยคต้นเมื่อกี้ครับ คือเขาไม่ตะโกนอ่ะ
ครับ
คือ Grand Unity นิสัยเป็นแบบนี้เลยนะ
อืมอืม
คือเขาไม่ตะโกนอ่ะ
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันต้องนั่น
อืม
ฉันต้องนี่ ฉันต้องนู่น แต่เมื่อคุณเข้าไปสัมผัสแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเออ
อืมอืมอืม ครับ
เฮ้ย ก็คุ้มนะ ก็โอเคนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ดีนะเออ แต่ก็การสื่อสารหรือการการพูดถึงมันอาจจะน้อย
ครับ
ไม่อาจจะไม่แบบว่าทัชใจคนในหมู่มากๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันคงไม่ขนาดนั้นถูกไหมครับ
ครับ
อ่ะในมุมอนาคตนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นทิศทางการเซตตัวของ Grand Unity ในในเรื่องของแบรนด์ที่เป็นอย่างเช่น Blue เอออันนี้ผมเห็นชัดนะ
ครับ Blue Series อ่า
เออ ถูก Blue Series ที่เป็น
ครับ
Low Rise นะครับ แล้วก็ Blue Series เนี่ยจุดเด่นเนี่ยพอเป็น
ครับ
Low Rise อ่ะเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับการออกแบบส่วนกลางอะไรที่มันรู้สึกมีความหลากหลายของ Activity มากนะ แต่ในสไตล์แบบเหมือนรีสอร์ทอ่ะเหมือนแบบร่มรื่นลงตัว
ครับ อืม
แต่แค่นั้นมันจะทำให้ Blue Series มันแข็งแรงไหมไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าเข้าจุดแข็งเหมือนที่ต้นบอกเมื่อกี้ครับว่าเป็นการทำตัวเฟอร์นิเจอร์ฟังก์ชันอะไรบางอย่างให้ไปอยู่
อืม
match กับตัว unit plan แล้วมันกลายเป็นว่า
ครับ
Blue Series อ่ะน่าจะเป็นตัวจุดขายหลักของเขาในปีต่อๆไปได้ โดยเฉพาะการทำโครงการในราคาที่ไม่สูงมากนัก
อืม
เพราะอะไร เพราะตัว detail ในตัวห้องเนี่ยมันถูกออกแบบมาได้ลงตัวมากๆนะต้น แล้วก็การเซตตัวเฟอร์นิเจอร์เข้าไปมันไม่ได้เป็นแบบเอางี้ถ้าห้องขนาดไม่ได้ใหญ่
ครับครับอืม
แล้วมีเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็น multi-purpose สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดในตัวห้อง
อืม
ตัว Blue มันจะมันจะเข้ามาเติมเต็มสิ่งนี้ให้กับรูปแบบการอยู่อาศัยของคนที่อาจจะมองเรื่องของความคุ้มค่า
ครับ
แล้วก็มองเรื่องการอยู่อาศัยเองเป็นหลัก
อืม ก็ไอตัวที่เป็นทิศทางในอนาคตนะครับสำหรับผมคิดว่าการต่อยอดตัว Blue เนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดนั้นของเขาก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมครับ
ส่วนที่ยังรู้สึกผมยังรู้สึกว่าเขาน่าจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นและเพื่อสร้างความต่อเนื่องก็คือการทำในโครงการที่เป็นโปรเจกต์ที่เป็น
อืม
Luxury มากขึ้นอย่าง Masarine นะครับหรือว่าอย่างโครงการที่สาทรนี่ชื่อว่าอะไรนะพี่โบนะ
อาครับ เออ Anel Anel สาทรสิบสอง
อ่า อ่าอาเนลใช่แล้วก็อาเนลสาทรนะครับโครงการที่เป็นเป็นเชิงเนี่ยมันดีแต่มันต้องใช้เวลาใช้การทำความเข้าใจใช่ไหมใช้เอ่อเข้าไปอยู่ในนั้น
ครับ อันนั้นดีนะ อืม
ซึ่งผู้คนไม่สามารถสัมผัสได้จากชื่อหรือแบรนด์เพียงเดียวเพราะว่ามันยังไม่มีการสร้าง
อ๋อ
story ไม่มีไม่มี history ของมันว่ามันสร้างมายังไงอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเมื่อพูดถึงคนยังเกิดความ
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
question ว่ามันดียังไงหรอ มันจะไม่เหมือนกับแบรนด์ที่มันผ่านการสร้างมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหมครับ
อือๆๆๆ
ผมก็ยังอยากให้เขาพยายามที่จะ
อืมๆ
keep ความต่อเนื่องของการสร้างแบรนด์เหล่านี้นะครับ เพื่อให้การสื่อสารที่มันเคยยากในการสร้างออกมาครั้งแรกอย่าง Anel เงี้ยความ
อืม
luxury ของเขามันอยู่ในเรื่องของเอ่อ well being ที่ดีใช่
รายละเอียด เออ
ซึ่งมันมันยากมาก เราไม่ได้เห็นจากลายของหินรูปทรงอะไรบางอย่างที่มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
<chuckles>
เพราะผมก็คิดว่าเออจุดนี้ก็เป็นคงเป็นจุดที่เขาจะต้อง work เพิ่มต่อมากขึ้น ถ้าอยากให้มัน success เพราะว่ามันก็จะทำให้ครอบคลุมนะครับ ทุก segment ที่มันจะไปได้ครับ
คือความตั้งใจอ่ะเขา ในทุกรายละเอียดของการพัฒนาเนี่ยหลักๆแล้วคือเรื่องของการอยู่อาศัยในตัวห้องเขาเขาเด่นมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบรนด์ล่างแบรนด์กลางแบรนด์บนทุก
ครับ
segment เนี่ยเขาซีเรียสเรื่องนี้ แต่บางครั้งในรายละเอียดพวกนั้นเนี่ยมันต้องถูกสื่อสารออกไปเนาะต้นเนาะมันต้องผ่านตาผ่านอะไรที่มันถูกเล่าออกไปให้มันสมบูรณ์กว่านี้
ครับ อืม ๆ ครับ
แล้วก็ยิ่งระดับที่เป็น
ครับ
luxury ของเขาอะไม่ใช่ว่าไม่ดีดี แต่จะสื่อสารออกมาให้มันครบถ้วนในสิ่งที่เขาสร้างมา
อืม อืม
หรือสิ่งที่เขาตีแผ่ออกมาให้คนหมู่มากเดินเข้าไปแล้วไป touch ของของเขาอะผมว่าแกนยูอาจจะต้องลองปรับดูเนาะทิศทางมันถูกต้องแล้วอะในการพัฒนาที่เหลือมันคือการสื่อสาร
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของการต่อเนื่องของแบรนด์ในแต่ละแบรนด์ในแต่ละ
อืมครับ
Product อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็สำหรับผมก็ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับพี่โบ้ครับ ก็คิดว่าก็คงได้เห็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากสนใจโครงการของ
อ่ะ
Grand Unity บ้างครับ
ครับครับก็สำหรับโครงการของ Grand Unity นะครับก็จะประมาณนี้เนาะเราผมว่าน่าจะได้มุมมองน่าจะได้ไอเดียนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับเราจะไปเจอกับ Developer ที่ใครที่มองหาโครงการ Luxury Concept ดีๆนะครับผมว่า Developer เจ้านี้อยู่ในสายตาคุณแน่นอนครับ เอ็ม คิว ดี ซี ครับแล้วพบกันนะครับสำหรับผมและน้องต้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ